ไปครับเพื่อนๆ ออกเดินทางกัน งานวันนี้นะครับไป วางบิล เอาเอกสารไป ไปที่ระยองนะครับเพื่อนไปที่โรงงานที่ไปวันนั้นเนาะที่อีสเทิร์นซีบอร์ดนะเพื่อน แล้วก็วันนี้อาจจะต้อง อาจจะต้องทำเวลากันนิดนึงนะครับเพื่อนอาจจะแบะ <laughs> เบี้ยใบลายทางมากไม่ค่อยได้นะพอดีว่า วันนี้มีเอ๊ะใครไลน์มา แป๊บนึงนะ ออฟฟิศมีอะไรหรือเปล่า พอดีว่าวันนี้มี อ่าไป อะไรนะครับวันนี้ผมมีนัดไป ตรวจประวัติเนาะที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะนัดไปตอนประมาณ บ่ายสองบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเนาะ ก็คือที่ ไปต่อใบขับขี่มาวันนั้นนี่ ทางขนส่งเป็นคนนัดให้เนาะเออทุกวันนี้คือ ต่อใบขับขี่ก็ต้อง สาธารณะเดี๋ยวนี้ต้องเวลาไปตรวจประวัติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คือต้อง <laughs> ต้องจองคิวก่อนนะครับเพื่อน <laughs> ถ้าไม่จองคิวนี่ไม่ได้เนาะ ก็เลยวันนี้ก็เลยอาจจะต้องแบบทำเวลานิดนึงเนาะ ก็โอเคครับเพื่อนๆออกเดินทางกัน Let's go Let's go ชีวิตของเราคือ การเดินทาง เพื่อนๆคนไหนขับรถอยู่เดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะเพื่อน ขับรถก็อย่าประมาทนะครับไม่ไหวก็ไม่ไหวก็จอดนอนครับเพื่อน ไม่ไหวก็อย่าฝืนเนาะร่างกายเราเรารู้ตัวเราดี โอเคครับเพื่อน ส่งเอกสารเรียบร้อยครับ เพื่อน ทำเวลาดีวันนี้ สิบโมงสี่สิบเก้า <laughs> ไปครับ ไม่ได้พักอ่าไม่ได้แวะไหนนะครับเพื่อนก็ซัดยาวมาตั้งแต่ออฟฟิศเลยนะ ซัดยาวมาถึงอีสเทิร์นซีบอร์ดเลยไม่ได้แวะไหนเลยรีบทำเวลามา ก็เดี๋ยว ขากลับเดี๋ยวไปแวะปั๊มปตทครับเพื่อนเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเนาะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูว่า จะไปหาข้าวกินแถวไหนกัน อาจจะไปกินแถวแถวมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับเพื่อนเพราะว่า แฟนห่อข้าวมาให้กินนะวันนี้แล้วก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ด้วย เดี๋ยวไปแวะ ปั๊มเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวหาซื้อ พวกขนมขบเคี้ยวกินสักหน่อยครับระหว่างทางนะเผื่อง่วงนอนเนี่ยแต่รู้สึก วันนี้ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับแดดไม่ค่อยได้ร้อนมากเท่าไหร่เนาะร้อนแต่ว่าก็ยังแบบ ไม่ได้ ไม่ได้เปรี้ยงๆเท่าไหร่ เออโอเคครับเพื่อนๆเดินทางกัน ตอนนี้เสร็จภารกิจก็จะรีบกลับไปที่ กรุงเทพนะเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปไม่ทันไปไปไม่ทันทำอะไรนะตรวจประวัติได้ยุ่งเลย เดี๋ยวต้องไม่ทันนี่ต้องไอ้นี่นะครับ ต้องอะไรนะต้องต้อง ต้องจองใหม่ อีกเจ็ดวันกว่าจะจองได้ <laughs> ครับลุยกันลุยกัน โอ้โหดีนะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ออกไปไกล มีต้องมีเอาเอกสารกลับด้วยครับออฟฟิศก็ไม่แจ้งเราก็ไม่รู้ เอ้ยดีนะที่อู้แวะพักที่ปั๊มก่อน ถ้าไม่งั้นเนี่ยโอ้โห ถ้าวิ่งไปไกลนี่ตีกลับมานี่ ลำบากแน่ๆเลยครับ <laughs> เห็นบอกว่าเป็นเป็นงานด่วนนะครับผมผมก็นึกว่าให้มาวางบิลอย่างเดียวเนาะ บริษัทก็ไม่ได้แจ้งอะไรไปด้วยโอ้ ต้องตีกลับเข้าไปที่โรงงานอีกรอบเลยครับเพื่อนดีนะที่ ที่วิ่งออกมาไม่ไกลมากนะครับก็วิ่งออกมาจากนิคมนิดเดียวเองนะมาแวะ ปั๊มปตทเข้าห้องน้ำนะ แล้วโชคดีที่ว่า <laughs> อ่านไลน์ออฟฟิศพอดีไลน์ออฟฟิศบอกว่า ถึงแล้วให้โทรหา ให้โทรหา <laughs> พนักงานที่ที่บริษัทเนาะที่ที่โรงงานที่เอาของมาส่งที่เอกสารมาส่ง เนี่ยครับบางทีทำงานบางทีถ้า ไม่รายละเอียดอะไรไม่ชัดเจนบางทีก็ลำบากนะครับเพื่อน นะครับไม่ว่า ยังถือว่าหลุดไปไม่ไกลมาก โอ้ร้อนมากเลยครับเพื่อน แวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะอยู่แถว ด่านเลยด่านบางแสนมานิดนึงครับเพื่อน ก็ร้านนี้ก็อร่อยดีนะครับข้างทางนะราคาก็พอกินได้ครับเนี่ยสี่สิบห้าสิบ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทแล้วแต่ ธรรมดาพิเศษ โอ้ย ก็ก็กับข้าวที่แฟนห่อมาให้ก็ยังไม่ได้กินนะครับเพื่อนเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเย็นเนาะ ที่กินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวผมว่ามันไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยแน่นมากเท่าไหร่นะกินข้าวแล้วมันแน่น เฮ้ยไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับเพื่อนไปเสร็จละเดี๋ยวออกเดินทางต่อกัน กว่าจะไปถึงออฟฟิศก็น่าจะนู่นนะครับบ่ายสองบ่ายสามนู่นนะครับเพื่อน เดินทางต่อ อิ่มแล้วก็ ไปได้ พักเอาในรถ <laughs> ไม่ค่อยย่อยอะคนขับรถส่วนมากก็น่าจะย่อยกันในรถนะเพื่อนนะ ไม่ค่อยได้นั่งโอ้เท่าไหร่หรอกทำเวลา เออโอ้โห แดดร้อนมากนะครับยางระเบิดยางอะไรเยอะนะครับเพื่อนขับรถก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เศษยางใหญ่ๆโดนเข้าไปทีนี่ ใต้ท้องอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะยางนี่มันก็ดีดนะ พี่รถใหญ่ก็เยอะเหมือนกันนะครับจอดกินข้าวกันเวลาเที่ยงนะพักเที่ยง ไปครับอิ่มแล้วก็สู้กันต่อลุยกันต่อ ชีวิตต้องสู้ ชีวิตคนหลังพวงมาลัย เดินทางปลอดภัยกันทุกคนครับเพื่อน โอ้ย เพิ่งส่งลูกค้าเจ้าแรกเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ เปิดแอปมาตอนประมาณ สี่ทุ่มน่าจะได้ครับเพื่อนแล้วก็โอ้โห อยู่ที่คอนโดเจ้านายตรงสุขุมวิทสามสิบเก้านะ เจอแต่งานเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนโอ้โห ยกเลิกไปสามงานครับไม่ไหวมารับไกล แต่ว่างานที่สี่ก็ โดนเซ็นทรัลเวิลด์อีกครับเพื่อนโอ้โห จบสุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับเพื่อนคือไม่ไหวครับเพราะว่ายกไปสามงานแล้ว คืองานที่สี่ถ้ายกอีกนี่ต้องใส่น่าจะโดนแบนเลยครับผม ก็เลยต้องฝืนใจรับนะครับเพื่อนแล้วก็แบบไม่มีทางเลือกครับผมโอ้โห คือเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนคนมันเรียกรถเยอะครับเหมือนรถมันขาดอะ รถมันติดคนก็ไม่ค่อยเข้ามากัน แล้วก็รับจากตรงเซ็นทรัลเวิลด์ก็มาส่งตรง ตลาดจ๊อดแฟร์ครับเพื่อน คือรวมระยะทางไอ้ไปกลับส่งลูกค้านี่รวมๆไปแล้วไป รวมๆแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> ได้มาร้อยกว่าบาท <laughs> ไม่รู้ไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่า แล้วก็นี่ก็ พอส่งที่ลูกค้าที่ตลาดจอร์จแฟร์เสร็จก็มี มีลูกค้าเรียกต่อนะครับเพื่อนเรียกอ่า เรียกแถวแถว ใกล้ๆเนี่ยแหละครับผมแถวแถวตรง อะไรเนี่ยดินแดงเนี่ยตรงติดกับ อ่าอะไรนะห้างฟอร์จูนนี่เนาะ แล้วก็ไปส่งที่ โรงแรมแถวสาทรครับเพื่อน อืมงานนี้ก็โอเคหน่อยรถไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่ เพราะตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้าครับเพื่อนก็ หารายได้เสริมเล็กน้อยครับหลังเลิกงานเนาะพอดี พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันเสาร์ก็ วันเสาร์นี่คิดว่าไม่น่าจะมาวิ่งครับเพื่อนคือ อาจจะไปวิ่งวันอาทิตย์แทนนะเพราะว่าวันเสาร์รถมันติดนะ วิ่งวันอาทิตย์รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเพื่อน อาทิตย์ที่แล้วก็ได้มาพันกว่าบาทนะครับวิ่ง วิ่งไปตอนเริ่มวิ่งไปตอน กี่โมงครับเพื่อนวิ่งไปตอนประมาณแปด เก้าโมงสิบโมงนี่แหละเข้าบ้านไปประมาณ สี่ห้าโมงนะก็ได้มาพันกว่าบาทก็คุ้มค่าอยู่อาทิตย์ อ่ารถติดเลย เอเลนซ้ายสุดไปได้หรือเปล่า สองนาทีครับเพื่อน ไฟเขียวยี่สิบวิลุ้นกันนะนะ <laughs> โอ้ ดีนะหลุดมาได้ <laughs> แล้วครับเพื่อน ได้ลูกค้ามาสามเจ้าสี่เจ้านะครับวันนี้ เลยวันละ อาจจะได้มาอยู่ประมาณสัก สี่สาห้าร้อยครับเพื่อนแต่ว่า ไม่ได้เติมน้ำมันเนาะก็คือมีน้ำมันเก่าเหลือจาก จาก เมื่อวานก่อนที่เติมมาเนาะก็เลยไม่ได้เติมเพิ่ม แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้จะวิ่งก็คงต้องเติมครับมันน้ำมันหมดแล้ว ก็ กำลังคิดว่าจะ วิ่งอีกสักเจ้าสองเจ้าก็จะกลับแล้วครับเพื่อนเพราะว่า ดึกแล้วเนาะไม่ไหวแล้วเริ่มง่วงนอนแล้วแล้วก็ เงียบด้วยครับไม่มีลูกค้าเรียกต่อเลย ก็อยู่แถวตรงอะไรเนี่ยครับแถวอะไรนะ แถวลาดดำรินะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้น แถวแถวนี้มันก็ใกล้สีลมนะครับถ้ามีลูกค้าเที่ยวก็ตรงสีลมนี่แหละ เดี๋ยวจอดรอลูกค้าก่อนไม่ต้องวิ่งวนไปวนมา ก็มีเพื่อนจอดรอกันเยอะอยู่นะครับ ปักหมุดกลับบ้านก็ได้ลูกค้าจาก เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อนมาส่งแถว อ่า อะไรนะครับ คอนโดแอดบายแอดบายตรงแถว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 ราชพฤกษ์นะครับเพื่อน ก็ ว่าจะพอแล้วครับวันนี้น่าจะมุ่งหน้ากลับบ้านแล้วครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปิดแอปนะครับเพื่อนก็ลุ้นเอาครับว่า จะมีลูกค้าเรียกอีกหรือเปล่าถ้ามีลูกค้าเรียก ถ้าจะไปทางแถวบ้านก็จะไปอยู่นะครับแต่ถ้าออกไปโซนอื่นก็คง คงไม่ไปครับคงไม่รับแล้วแล้วก็ ค่อยๆแบบตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆครับเผื่อมี เผื่อมีไปทางบ้านนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่เพราะว่า วันนี้ก็ พอได้ พอได้มานิดหน่อยครับเพื่อนก็ไม่ได้เติมน้ำมันเนาะได้มาก็น่าจะประมาณสัก หกเจ็ดร้อยแปดร้อยเนี่ยครับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้เช็คยอด ที่แน่นอนเลยว่าได้เท่าไหร่กันแน่เพราะว่ามัน ข้ามวันละ ก็โอเคเดี๋ยวมุ่งหน้ากลับบ้านกันเลยครับผม ระหว่างทางถ้ามีเรียกก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะไปที่ไหน